สุขสำบายดีพี่น้อง มาเด้อพี่น้อง บัดกินข้าว ฮ้องฮกฮก แต่ว่าบ่ถ่ายเบิ่งดอก อันนี้ลาบไก่พี่น้อง ซิมเบิ่งซะก่อน คำใหญ่ๆ แกงไก่ใส่บักฟัก พี่น้อง โอ้ย ทั้งกินทั้งเว้า แกงไก่ใส่บักฟักพี่น้อง ขี้คร้านเปิด เอาไว้กินมื้ออื่นซะซั่น กินเบิดบูผู้เดียวเนาะ ก็เลยบ่เปิด กินลาบไก่น่ะ เมนูเด็ดพี่น้องเอ๋ย พี่น้องเอ๋ย เนี่ยนบักเขีย เนี่ยนบักเขีย คำใหญ่ๆ บ่พอใจ ซ้อนซดเอา ข้าวเหนียวปั้นใหญ่ๆ โอ้ย มันตุ้ยลุย ขนาดลาบไก่น่ะ คำใหญ่ๆ กันนะ ไหนล่ะ คำใหญ่ๆ กันน่ะ ปัดติโท เนี่ยนบักเขียพี่น้อง คำใหญ่ๆ ลาบไก่นำ คำใหญ่ๆ แซ่บเลย โอ้ แกงไก่ใส่บักฟัก บักโตนบ้านเฮานี่ล่ะ แต่ว่าทีนี้ว่า ย้านกินบ่เบิด คำใหญ่ๆ ทั้งกินทั้งถ่ายพี่น้อง ทั้งกินทั้งถ่ายวิดีโอ ขาตั้งกล้องก็บ่ได้เอามา อยู่รถ กินคำใหญ่ คำใหญ่ๆ <coughs> คำนี้ โอ้ย บ่ใหญ่ปานใด ซดเอา ลาบไก่บ้าน ผิดแต่บ่มีผักพี่น้องเอ้ย แซ่บอยู่ โอ้ คักขนาด เอา เบิดอันหนึ่งห่อ แนวผมมักเด้พี่น้อง สมัยแต่กี้ เนี่ยนบักเขียคางกบแหม มักมัก เนี่ยนใส่น้ำปลาร้านี่ น้ำปลาแดก สมัยแต่กี้ เนี่ยนบักเขียนี่ ภาษากลางเขาเอิ้นซุปบักเขียพี่น้อง ผมมักแบบต้มน้ำปลาร้าแล้วก็มาตำโขลกกันนี่ใส่ แต่ว่าสิใส่งาจักหน่อย พอได้หอมๆ งาคั่ว มื้อใดโชคดีก็ได้ปลาข่อมา ผมก็สิมาต้ม ต้มดีๆ เด้ ห่อสองพี่น้อง แล้วก็สิฉีกเนื้อมันใส่ครับ โคเลโคเล บ่ให้เนื้อมันนั่น บ่ตำป่นแหม ผมสิบ่ป่นเด้ ผมสิฉีกเนื้อมันลงมาใส่ปลาข่อเด้ โอ้ย แซ่บคือหยัง ยามกินก็ซดใส่กันนี่ แต่ว่าผักหอมกุ้งหอมอันนี้ใส่ได้ครับ สะระนงสะระแหน่นี่ ใส่กันได้ แซ่บครับ เว้าพื้นมานี่ก็แต่สมัยอยู่บ้าน มักมัก ซุปบักเขือนี่ผมมักกินกับข้าว แต่ว่าแกงผักขี้เหล็ก แกงหน่อไม้ผมมักกินเล่น แกงหน่อไม้นี่ ใส่ข้าวเบือหลายๆ เอ้ย ใส่ย่านางหลายๆ ข้าวเบือบ่ต้องหลายดอก แต่ว่าย่านางหลายๆ โอ้ แซ่บบ่ เบิดพี่น้องเอ้ย เหลือแต่ลาบไก่นี่ จั่งใดสิเบิดวะ เอา ลาบไก่บ่เบิดดอกพี่น้อง คลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้ซะก่อน ได้กินทั้งเว้าทั้งถ่ายวิดีโอไปนำ คลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้ซะก่อนพี่น้องครับ พอได้ลงคลิปให้พี่น้องได้เบิ่งนะ คลิปนี้เพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ